ดีครับ
ค่ะ ค่ะหวัดดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ
ครับผม
ก็จวนจอหม้อไก่สิไปศาลแม่ฮันนี่วันที่ สิบสี่นะคะไปพบพ้อกันอยู่หั่นสำหรับปลาร้าผู้ใดสั่งบ้านใกล้บ้านใกล้หรือว่าบ้านไกลนะคะ ที่บ้านใดผู้ใดใกล้ที่ที่แม่ครูสิไปไปรับเอาอยู่หั่นเด้อค่ะเด้อค่ะ
ครับผม
เพราะว่าห่าเที่ยบ่มีโอกาสได้มานะคะแม่ครูก็สิไปรำถวายมื้อนั้นกับพ่อดาวบ้านดอนเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็สิไป เพิ่นก็บ่สบายเนาะ เพิ่นก็เอออยากไปเห็นไปศาลแม่ฮันนี่ก็ไปพ้อกันมื้อนั้นค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ ทีมงานแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรือง สมจิตบ่อทองนะคะพ้อกันแน่พร้อมกับกิตละเนาะค่ะกิตละอิหยังก็เขาเอิ้น
ไมค์ทองคำ
ไม้ทองคำฝังเพชร
ค่ะ
<laughs> เว้าก็เว้าบ่ถูกจักเที่ย
ติดไปแล้วครับ
นะคะมื้อนั้นไปพบพ้อกัน ค่ะสำหรับ เอฟ ซี นะคะเพิ่นมามื้อนี้นะคะ คุณสายทองโพสีเป็นขายงานวันเกิดเพิ่นวันที่สิบสามค่ะ เพิ่นเลย
ค่ะ
เอากุหลาบนะคะ ช่อกุหลาบสวยๆนะคะสวยงามมากค่ะเพิ่นเกิดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหนึ่งหกแต่ว่ามื้ออื่นแม่ครูบ่ได้อยู่เพิ่นก็เลยฝากทางนาคน้อยมาจัดการให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สวยงามมากผู้วางสิละยิ้มผู้ว่าโอ้พ่ออยากได้อะสันอยากได้เป็นเขาเอิ้นช่อที่จังซี่แล้วว่า
ครับ
ค่ะ
อันอยากได้ให้แม่ฮันนี่มื้อวันที่สิบสี่ผู้ใดสิออกกันว่าซั่นละว่าพ่อให้ออกคนละสิบเก้าเด้อว่าซั่น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
วันที่สิบสี่ออกเงินกันคนละสิบเก้าบาทไปซื้อดอกไม้มาให้ปู่ตาปู่ตาสิฝากให้แม่ฮันนี่แล้วว่าสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์จังซี่นะ
ครับผม ครับผม
เนี่ยเพิ่นให้เป็นปัญหาเนาะเฮาก็พิจารณาเบิ่งสวยงามมากค่ะเพิ่นฝากมาให้ปู่ถวายปู่นะคะ
ค่ะ
<clears throat>
พร้อมกับ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ได้ยินข่าวว่าแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายทางวัดเพิ่นนำนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็มีรายชื่อเพิ่นฝากมานำแตงโมน้ำยิ้มก็มีนะคะ มีคุณสุขใจกุสันเทียนะคะพร้อมกับลภัสรลภัสราดาบ่
ค่ะ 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 บ้าน เลาเขียนผิดแล้วจ้ะลภัสรดานี่ล่ะ
เออนี่แหละ ลภัสรดานี่ล่ะลภัสรดานี่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ทองคูณโลคำนะคะเพิ่นฝากมาทางแตงโมนะคะ
ค่ะ
ก็มีหลายผู้หลายคนที่เพิ่นร่วมมานะคะถึงยิ้มนำนะคะ อันนี้มีนางเพลงนางอรไทยออุดรเบญจมาศสมพรอาจกาแล้วก็นางวรรณลักษณ์นะคะ
อันนี้ของยิ้มนี่ อันนี้เป็นถวายปู่ครับ ของแม่ฮันนี่นี่ต่างหากครับ
เอออัน เอออันนี้ถวายปู่เนาะค่ะเพิ่นอันถวายปู่ของยิมนี่ก็สิมีนางนิตยาดอกไม้รัตนาพรเสงี่ยมก็มีบัวไล่ภาลินีจิรนันท์นะคะณัฐพลแล้วก็มะลิคำแพงนิตยาสุจิตตาค่ะหลายผู้หลายคนนะคะลุงนภานางบุญส่งนางมะลินางอนันต์แล้วก็นางชนัดดานางอุไรนะคะที่เพิ่นร่วมบุญมาพร้อมกับ
ครับ ครับ
แม่กุหลาบเนาะค่ะ นางกุหลาบโพสาวัง นายไพโรจน์นะคะ แล้วก็พร้อมกับคุณวรานะคะ คุณวราวงศ์จำปา นายประสงค์ศรีหาเสนิทนะคะ ค่ะ ร่วมบุญนำวันที่สิบสี่นะคะ
ครับผม
ก็เทิงแม่ครูเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดสร้างองค์ปู่นาโคนะคะ ขึ้นโค้งขึ้นหยังแล้ว
ครับผม
มื้อวานนี้แม่ครูก็ไปเบิ่งพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดฐานเฮ็ดหยังเนาะค่ะ ใหญ่นะคะ ใหญ่บ่แม่นน้อยๆเดะองค์บักใหญ่เก้าเศียร แต่ว่าถามว่าสิแล้วง่ายบ่แล้วง่าย เพราะว่ามันต้องได้ใช้งบหลาย แม่ครูก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ บ่เร่ง
ครับผม
บ่เร่งรีบเนาะค่ะเอาเท่าที่เราเฮ็ดได้
<clears throat>
ที่แม่ครูพาสะสมไปเนาะค่ะ ผู้ใดอยากแห่ต้นผ้าปอกผ้าป่าอยู่ดีมีแรง คันงวดนี้ขอปู่ได้นะคะ คันปู่ประทานพรประทานโชคลาภให้ แม่ครูก็สิได้ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าไปสร้างคือเก่าเนาะค่ะ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันไป ผู้ละเล็กละน้อยพร้อมกับ ให้ว่าพร้อมกับมหาเจดีย์นะคะ สร้างเสยก็เฮ็ดอยู่ทางนี้ ทางวัดป่าบ้านเมือด พระอาจารย์ดวงดีเพิ่นก็เฮ็ดเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดฐานเฮ็ดหยังปู่นาโคอยู่วัดสาสนุบล เพราะว่ามันหลายหม้องหลายที่แม่ครูเฮ็ดไปก็บ่แม่นหม้องหนึ่งหม้องเดียว เทิงพร้อมกับศาลแม่ฮันนี่ได้เว้าได้กล่าวไว้เนาะค่ะ เราก็ไปซะก่อน ขอพรขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ อยู่ในใจเรานั่นล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ก็จั่งใดก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ แม่ครูก็ไปหยิบไว้ก็มีสิบเก้านะคะ มีหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะ ที่หยิบไว้เนาะค่ะ
ครับผม
หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด ปู่เว้าอยู่หมู่บ้าน ปู่ก็ว่า ปู่นาโคต้องเปิดกุญแจเบอร์สิบเก้า ฉายาเก้าเก้าเจ็ดคือกันกับปู่ตา เพราะว่าเพิ่นเพิ่นตรงข้ามกันเด้ เพิ่นเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับหอปู่ตาพอดีนะคะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งหมู่บ้านนี่แม่ครูก็เอาบักเบนไปนะ บักมาเมือดไปก็ไปจอดอยู่หั่นก็เอาของไปถวายทางวัดแม่ครูก็อธิษฐานนะคะ ปู่ก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันมาได้หลายเติบอยู่
ครับผม
ค่ะ ได้สิบเก้านั่นล่ะ ค่ะ ช่วง ช่วงจักโมงบ่ายสามบ่นั่นล่ะ ไปช่วงแม่ครูเอาของไปถวายเพิ่น ค่ะ มื้อนี้ก็จั่งพินิจพิจารณาค่าข้าวต้มขนม ปู่บอกแตงโมก็สิบเจ็ด สิบเก้าคือเก่า สิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเก้า สิบหกเนาะค่ะ แม่นบ่แตงโม
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็เอารายชื่อขึ้นให้ เอฟ ซี อันนี้ก็เอารายชื่อขึ้นถวายปู่ให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ที่เพิ่นร่วมมานะคะก็
ครับผม
บ่ได้อาจจะบ่ได้อ่านหมดทุกคนเนาะค่ะ เพราะว่ามันหลายค่ะ ผู้ละเล็กละน้อย ผู้ละสิบเก้า เก้าเก้าจั่งซี้ อืม ผู้ร้อยก็มีจั่งซี้ล่ะค่ะจั่งใดก็จั่งอันนั้นกันพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
มื้อวันที่สิบสี่พ้อกันแม่ครูก็สิไปจับปิงปองสามลูกอาจารย์สมจิตจับสองปู่เลยเราเลยว่าจับสองกับสามเป็นเท่าใดสองสามเป็นห้าแล้วว่า
อือฮึ
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งสองสามเป็นห้าอันนี้เพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นแค่แนวหน้าทางบ่ได้มอมเมาการเล่นการพนันคือมื้อนั้นแม่ครูแวะไปไปดอนปู่ตาค่ะไปดอนปู่ตาอันนี้ก็เออกำลังสิผ่านไปสิไปวัดอิหยังก็เยี่ยมวัดอั่น
วัดไอ้ปู่นาไฮครับ
วัด ปู่นาไฮนั่นล่ะวัด
ครับผม
วัดป่า
พระนาไฮ
นะคะวัดพระป่าพระนาไฮเพิ่นว่าพระวัดป่าพระนาไฮนั่นล่ะก็พอดีก็ผ่านดอนปู่ตาไปก็แม่ครูก็เลยไปอธิษฐานนะคะไปอธิษฐานบัดนี้เงินติปอันพวงมาลัยเพิ่นเอาให้อั่นแหมมัดหนึ่งแม่ครูแกะออกปู่เสี่ยงทายให้แหน่แม่ครูเลยว่าทายบัดนี้เลาเลยเรียกใบห้าสิบขึ้นมา
ค่ะ
ครับผม
เรียกใบห้าสิบเขียนไว้เด้อค่ะและเขียนอันใบห้าสิบบัดนี้เลขรู้จักบ่ตัวใดสามศูนย์เก้า
ค่ะ
สามศูนย์เก้า
ค่ะใบห้าสิบเด้อค่ะสามศูนย์เก้าบัดทีนี้แม่ครูจับแล้วบัดนี้แม่ครูก็เลยไปขอจุดธูปเนาะค่ะธูปอยู่ในกระเป๋าแม่ครูมีสามมีสามแท่งปู่ว่ามันบ่แม่นนะว่าซั่นเอาลองเบิ่งว่าซั่นเอาจั่งใดก็เขียนให้เด้อปู่ว่าซั่นปู่เลยไปเขียนขาดครึ่งได้ยิ้มมันบ่ได้ลบเดะ
ครับผม ครับ <chuckles>
ค่ะ
บัดบัดทีแรกมันเป็นเก้าเนาะเอาขึ้นมาแล้วเก้าว่าซั่นพากันลุ้นว่าซั่นเก้าเก้ามาแล้วบัดนี้สิเป็นเลขศูนย์บ่เป็นเดะบัดนี้มันเป็นเวิ้งเดียวฝ่ายทางนี้บ่เขียนเลย
ครับ ผ่าครึ่ง
ค่ะ
ให้ว่าสิแม่นมันเป็นศูนย์ล่ะปู่เลาไปลบออกเลาอยากให้มันเป็นเก้าหนึ่งหลาย
ครับ <chuckles>
ค่ะ
<laughs> แม่ครูไปยืนเว้าแต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอยู่หั้นอันแล้วก็อันมันจักสิแม่นบ่แม่นเนาะมันก็มีเก้าแล้วก็มันมันมีศูนย์ครึ่งหนึ่งก็เลยว่าตีเป็นเก้าหนึ่งห้าหรือเก้าศูนย์ห้าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
แม่ครูตีเนาะค่ะเก้าหนึ่งห้าเก้าศูนย์ห้าก็พิจารณาเบิ่งในธูปแต่ว่าในช่องแตงโมเพิ่นถ่ายอยู่แตงโมไปพอดีแม่ครูอั่นจุดเรียบร้อย
ครับผม
แต่มันเป็นลักษณะนั้นเดะมันบ่ได้ลบเดะแตงโม
อืมค่ะ
คือมันมันเป็นมาตั้งแต่จุดเลยยืนเบิ่งตั้งแต่ทีแรก
ค่ะ
นั่นล่ะก็ใจมันใจเพิ่นก็อยากให้มันเป็นหนึ่งล่ะติปู่เลาเลยตัดได้แค่นั้น
ค่ะ
ปกติมันก็เป็นเลขศูนย์แล้วมันเวิ้งแม่นบ่มันคือจั่งตัว
ครับ
C จั่งซี้นะ
ค่ะ
นี่แหละจั่งพิจารณาเบิ่งเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าจุดอยู่ดอนปู่ตาแต่ว่าจับเงินได้เก้าศูนย์เออสามศูนย์เก้า
ค่ะ ค่ะ
สามศูนย์เก้า
เออสามศูนย์เก้า
<clears throat>
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ผู้ลางคนว่าให้เน้นๆแหน่ตัวเดียวแม่ครูก็อยากได้ตัวเดียวคือกัน
<chuckles>
<laughs> แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะมันก็เป็นไปบ่ได้ค่ะอันนี้คือเว้าสู่กันฟังนะคะผู้ใดสิจับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็หยิบจับไว้แล้วก็อันนี้ก็คือ
ครับ
ก็เงินอยู่ในกระเป๋าเราแม่นบ่
ครับผม
บัดนี้เราอยากซื้อเราจั่งซื้อเนาะค่ะ อันนี้ก็วิจารณญาณในการรับชมเบิ่งแล้วก็แม่ให้แม่ครูให้เป็นแค่แนวทาง เราก็รู้จักว่าเออมันบ่มีทุนหลายเราก็ซื้อจักหน่อย อธิษฐานเอาเนาะค่ะอธิษฐานเอาว่าเออปู่เอ้ยขอให้ผู้ข้าจับถูกรางวัลเด้อจั่งซี้
ครับผม
พอได้เฮ็ดได้สร้างนั่นนี่ห่าเที่ยเพิ่นก็ประทานให้ก็มีหลายคนมื้อวานนี้คือคุณวิรัต วิรัตสารผลเนาะค่ะเพิ่นมาพร้อมครอบครัวมื้อวานเพิ่นก็มาหาปู่ ปู่ให้เพิ่นบัตรประไทยอั่นอิหยังก็เก้าเก้าเจ็ดเด้มื้อวาน
เก้าเก้าเจ็ด อื
ว่าแม่นว่าจั่งซี้ล่ะเก้าเก้าเจ็ดกับสิบเก้านี่ล่ะ
ม ครับ
นี่ล่ะก็ว่าเอาพอได้มาสร้างปู่นาโครุ่นเก้าเก้าเจ็ดเด้อระว่าจั่งซี้แหม
อืม
ออกกันผู้ละสิบเก้าออกกันผู้ละสิบเก้าก็ได้ดอกกุญแจเบอร์สิบเก้าเลาออกจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เลยโสกันเราก็พิจารณาเบิ่งเอามื้อนี้เอาเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้แม่
ค่ะ
ครับผม
ครูก็มีงาน สิบสอง สิบสามนะคะติดงานสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่มีงานเช้าแลง
ค่ะ
วันที่สิบห้าเด้อค่ะแห่บ่ได้แห่รำถวายช่วงแลงสี่โมงแลงพบพ้อกันนะคะที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับผม
ค่ะเอาเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สาธุสาธุค่ะ
มื้อนี้เป็นวันที่สิบสองเนาะค่ะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วค่ะ จวนจ้อแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เตรียมสมุดปากกาค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ปู่ตาให้ค่ากับข้าวกับน้ำ แล้วก็ให้แนวทางของวันที่สิบหกพร้อมเนาะค่ะ เอฟ ซี เตรียมสมุดปากกาไปกับแตงโมเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปู่เราบ่ค่อยออกคลิปเนาะค่ะ ก็เลยเอาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ มาให้พ่อพี่น้องเราได้ชมได้ฟังค่ะ ว่ามื้อนี้วันที่สิบสอง ปู่เราให้ตัวไหนแหน่ค่ะ สำหรับค่าขนมข้าวต้มปู่ให้เงินลูกหลานไปซื้อขนมจักบาทค่ะ ค่าน้ำค่าไฟจักบาท เราก็ฟังเอาเนาะค่ะ แตงโมจะเอามาให้ เอฟ ซี เราได้ชมได้ฟังค่ะ สำหรับมื้อนี้วันที่สิบ สิบสองแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแตงโมไปเขียนสิบเก้าค่ะ ปู่บอกว่าสำหรับผู้ใดอยากซื้อดอกกุหลาบวันที่สิบสี่ให้ซื้อเก้าสิบบาทค่ะ สำหรับดอกกุหลาบเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่สิบสี่เป็นวันวาเลนไทน์เนาะค่ะ ปู่บอกว่าซื้อวันที่สิบสี่เนี่ยให้ซื้อเก้าสิบบาท แต่ว่าผู้ใดบ่อยากซื้อแพงอยากซื้อถูกให้ซื้อวันให้ซื้อมื้อนี้ค่ะ ผู้ใดอยากซื้อให้มันถูกเนาะค่ะ ถ้าแต่ว่าถ้าอยากซื้อแพงให้ไปซื้อวันที่สิบสี่ค่ะ ปู่ก็เลยบอกว่าบอกลูกบอกหลานให้ซื้อมื้อนี้ล่ะมันสิบ่ทันว่าซั้นว่า มันค่อยถูกว่าซั้น ถ้าไปท่าซื้อวันที่สิบสี่มันสิแพงว่าซั้น ปู่เลยให้ซื้อดอกกุหลาบมื้อนี้ก็คือหกสิบค่ะ ค่ะ แล้วผู้ใดสิให้ อั่น กุหลาบพ่อว่าซั้น พ่อสิให้คนละสิบเก้าบาทค่ะ ผู้ใดให้กุหลาบวันที่สิบสี่เนาะค่ะ ปู่ให้ออกกันคนละสิบเก้าบาทค่ะ สำหรับผู้ให้แตงโมเนาะค่ะ เพราะว่าแตงโมเอาปัจจัยของพ่อพี่น้องค่ะ ที่ร่วมบุญกับคุณแม่ฮันนี่ แล้วก็ร่วมบุญกับปู่ตาเราค่ะ แตงโมก็เอาขึ้นถวายปู่ให้เนาะค่ะ พร้อมรายชื่อค่ะ แล้วก็ปู่ก็เลยให้เนาะค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ สำหรับแนวทางค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ปู่ให้แม่ครูเราร้อยเก้าสิบค่ะ ร้อยเก้าสิบเนาะค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้เนาะค่ะ ปู่ให้อยู่สิบหกบาท สิบเก้าบาท สิบเจ็ดบาท แล้วก็ร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าปู่บอกไอ้ที่จ่อยเนาะค่ะ แล่นรถอย่าแล่นไวว่าซั้นว่า ให้แล่นแค่สิบเจ็ดว่าซั้นว่าค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ได้ชมได้ฟังคลิปของแม่ครูหรือว่าคลิปของแตงโมแล้ว หรือน้องไอแล้ว ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมาน เฮงๆรวยๆปังๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ